อยู่สวิตเซอร์แลนด์พี่น้องโอ้จ้านี่มาเล่าประสบการณ์นี่ลูกไปเที่ยวกับพวกโจ้งคนเพราะว่าพวกจ้านั้นชวนจ้าที่ไปสร้างความสัมพันธ์ชั้นสามีภรรยากันเลยถึงพวกจ้าน่ะนะมันก็เลือกไปเนี่ย Montreux นี่เลยข้างทะเลสาบเจนีวาพี่น้องโอ้แล้ววิวนี่บรรยากาศนี่ไอ้ยะโรแมนติกเมื่อนี้ได้เสียตัวก็เลยคืนนี้พักที่โรงแรมไอเนี่ยโมนานะพี่น้องโอ้ยยะมาแล้วอากาศดีชัดคลองปลือ แต่พอรู้แล้วว่าใจมันเลือกมาที่นี่มานี่มาห้านักร้องในดวงใจของมันพี่น้องโอ้เนี่ยเฟรดดี้ของเขาเลยนักร้องวงควีนใครรู้จักกันมั่งอ่ะอันนี้ใครรู้จักก็คือว่าลุ้นเดอะกันพี่แล้วนะพี่น้องนะ มาที่นี่ต้องแคบชุดอากาศหายใจพี่น้องก็บอกว่าข้องแพง คนก็แต่งตัวไฮโซเหมือนจ้ารู้สึกว่าจ้านมาพิธีนะแนะนำให้มาช่วงเมษาพี่น้องนะอันไหนได้เห็นดอกไม้ถ้วยๆแบบนี้เลย ถึงพวกชานก็ตามใจปลื้อพามาลงเรือกิดได้จูกับจ้านแม่เลยคืนนี้